ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ถึง นี่ทุกคน ตาคิวผม ไอ้ใหญ่ครับผม นี่ทุกคน สาวคนนี้ก็มาถึงบ้านผมนะครับผม เป็นสาวที่ผมบอกตอนเปิดคลิปนะว่า จะลงมาให้พ่อแม่ผม ให้พ่อให้แม่ผมผูกข้อมือให้ สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันที่สดใสนะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะทุกคนนะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นวันไหนคอมเมนต์บอกที แต่ผมถ่ายคลิปวันนี้เป็นวันพุธ เป็นวันที่บ้านผมมีประเพณีนะ เริ่มวันแรกคือวันที่ 6 ถึง 9 ทุกคนนะ เป็นวันประเพณีกินข้าวห่อ ซึ่งถ้าใครดูคลิปน้องแสงเดือนตะลุยป่าก็จะเห็นบ้างแล้วว่าน้องมาถ่ายคลิปตอนแม่ผมเริ่มทำข้าวห่อต่างๆนะ ซึ่งประเพณีเป็นประเพณีที่เรียกขวัญลูกหลานของชาวกะเหรี่ยงที่ไปทำงานในเมือง ไปทำงานต่างจังหวัด ไปอยู่ไกลๆ ห่างบ้านห่างเมืองนะ ที่มีการผูกข้อไม้ข้อมือ แล้วก็แบบอารมณ์เหมือนเรียกขวัญนะ ก็จะมีหลายที่ แต่ละที่คือ อย่างที่บอกครับ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ ประเพณีไม่เหมือนกันนะ อย่างบ้านผมก็เป็นแบบคนกะเหรี่ยงก็คือกินข้าวห่อหรือว่าอั้งหมี่ถ่อง ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะเปิดคลิปเพราะว่าผมตื่นมานะ บ้านผมแบบมีใครมากมายมาแบบรอให้พ่อแม่ผมผูกข้อไม้ข้อมือให้ แล้วก็เรียกขวัญให้ ซึ่งผมได้ถ่ายคลิปไปละ คือถ่ายล่วงหน้าไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่ FC ดู นี่ผมมาเปิดคลิปให้ทราบก่อน แล้วก็วันนี้จะมีน้องคนหนึ่งนะ สาวคนหนึ่งจะมาให้แม่ผูกข้อไม้ข้อมือให้ทุกคน ก็ถือว่าเป็นการเรียกขวัญให้กำลังใจกันละกันนะทุกคนนะ ก็รอลุ้นรอชมว่าสาวคนนี้จะเป็นใครครับผม แล้วก็จะมีความพิเศษแค่ไหนนะ ซึ่งผมเองก็ผูกเสร็จแล้วจ้ะ นี่นะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าสาวคนนี้จะมาถึงกี่โมงยังไง รอติดตามชมนะครับผม ฝากพี่ FC นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ทีนะ ฝากกดติดตามช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่แฝด V2 ให้ที แล้วก็ไปดูกันว่าพวกคุณพวกพี่ FC จะคิดว่าสาวคนนั้นเป็นใครยังไง ลองคอมเมนต์เดากันมาได้นะทุกคนนะ ไป ไปครับผม ไปผูกข้อไม้ข้อมือกัน Let's go.
我这没这个呢，没就这些站，家不没过门，就是专门。
คนสวยครับ มองกล้องหนะครับ คนสวย
คนสวยก็แหวไม่แซ่ โอดาเทนนั้นน้อง
<laughs>
ฮะ มึงมาเนี่ย มึงมาพูดใกล้ๆ กูสิ
也得给了菜来上哥哥和礼啊。
来
菜来上嘛，这不这么个他能我，能那啥个？那个，
我们女儿个，你咱们也破女儿。
这里不能哇。
没钱，你咱们也破女儿就进。 โอ้ย บางที ช่วงนี้เหลือประมาณจะได้ใช้ชอบเทกระดูกเลยอ่ะ
เราไม่ใช่แครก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  โอ้ อย่าแบบพอโซ่
ไม่เมาแล้ว วันนี้พุ่งไม่เมาแล้วนี่
ไม่เมาแล้ว ใช่เลย
ไม่เมา พุ่งไม่เมาแล้ว พุ่งไม่เมาวันนี้
พุ่งไม่เมา พุ่งไม่เมา อามาสามีเบลมา อย่าโปนะนะ ไหนบ่ง ไหนบ่งนะนะ พ่อนี่ไหนบ่งปืน ไหนบ่งปืนนะ อ่า ลาเราจะเสียกี่เสียกี่
กาเตลีดาปุจบ เนี่ย แม่
วันลูก
วันลูกวันเท
จาเลนะมาพวก
จาเล ใช้โดยอย่าถอยอ่ะ
ทางว่าแล้วคุณคุณดงบ่
ปะเอ็นนะ แล้วไอ้ย้อมผมโกได้
เอ็นนี่สุดยอด
สุดยอด
อะไรนะ ทำไมใช้ตัวอย่าพูด
ฉันน่ะใช้ดู ฉันน่ะใช้ดู
ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ถึง อันนี้คือก่อนไปเรียนน้องก็เลยต้องให้คุณน้าเรียกขวัญให้ก่อนนะครับ
นะว่าตางไว้ละแล้วพ่อมือค่อยอ่ะ
ผมเอาผู้ไทยใช่ไหม
အမွဲလါမွဲလါဝဲဒၣ်ယဲ အမွဲလါဝဲယဲ မ့ၢ်အီၣ်လိထံအီၣ်လိနီၢ်သ့လဲၣ်လီၤ, မ့ၢ်ကခါကၠိ, ယလၢမွဲလါဂၤဆၢနီၣ်မ့ၢ်လိၤဂၤဆၢနီၣ်မ့ၢ်လံ
ယလိၤနမ့ၢ်ကတခါယၤ ပနနီၣ်လၢၤဘၣ်, နီၣ်ကိးကိးလံယအိၣ်
ใช่ไหมครับ ผูกข้อแขน
နလဲၤလဲၤလၢမ့ၢ်ကကိး
နီၣ်လၢၤ နီၣ်လၢၤ พอใจก่อน เอาก็
ထဲလၢအဘီမ့ၢ်ပှဲၤနဘိဂၤလၢနလိၤနီၤ
ต้องผูกสองข้างนะ
ทางยะ
แม่ผม แม่ผม
ပဒီးလၢဘီခဲလၢခီ ခဲလၢခီ ခဲလၢခီ
အမၤသူဖၠးထလီၤယၤ
ဝဲ
တၢ်ဆံးပျဲ တၢ်ဆံးပျဲ
တၢ်ဆံးပျဲ အဝဲခီပယီၤဂ့ၢ်ထိၣ် မ့ၢ်မူကမူထါ မ့ၢ်တကဲ ခိၣ်နၢ်ထိၣ်လၢ အလဲၤတၢ်နၢ်ထိၣ်ခိၣ်နၢ်
နၢ်လၢ
တဘီမ့ၢ်
ဒီးနီၢ်နီၢ်ဆံးဒီးခဲန့ၣ်လဲၣ်
မ့ၢ်မ့ၢ်က့လဲၣ်ဝဲ ဝဲ ဒီးနဂၤနၢ်အမးဖဲလၢ ဆံးယနၢ် ဆံးယနၢ်ဆံးဃုနၢ်
ဒီးကသးဃုထံၣ်ပျဲဧါ
မ့ၢ်တကဲလဲၣ်
ဝံကမူဖၢဒ်မ့ၢ် မၤသၢနၢ်လၢဘျီ သၢနၢ်လၢဘျီ
ပတၢ်ဆိကဘျီလၢမလံကၠိ
มา คนจะไปเรียนนักเรียน โรงเรียนมา
မ့ၢ်လၢကထိၣ် တၢ်ကွံာ်နၤအမံၤကၠိယၤဆူအဖိနီၤ ဆိဝဲဒီးအိၣ်ချၢဝဲဒီး က့ၤထါဆိမနီၤကဲဒီးအိၣ် တၢ်ဆိအိၣ်တၢ်ဆိ ဝဲန့ၣ်ဝဲ အီထီၣ်လီၤ မ့ၢ်အဒုး ဘၣ်လၢဘိထိၣ်
ဖၠးဖဲန့ၣ်လီၤ ကလီကလီ
မၤ ဘၣ်ကိုကွဲဘၣ် ကိုကွဲထံစဲးတၢ်ကွံကၠိ
ခါလဲၤကၠိ
ဟဲဝဲ
ဝဲ မ့ၢ်ကၠိယၤ
အထိၣ်ဆါဂၤမ့ၢ်ဂ့ၤထါဒဲး
ဆိမ့ၢ်လၢပံၣ်
အနီၤ มีสมองดี ขอให้มีสติปัญญาดีตลอดไป มันบอกอะไรอยู่พลีแล้วเนี่ย มันคนนี้อย่าจ้วงไว้นะ อีกว่าเจ๊เนี่ย เอาเรื่องก็ได้ เอาเรานี่ก็ดี
ถอนในว่างในว่างในว่างเลยขายแล้วมันจะเยอะลืมไหลเลย มีก็อยู่ได้แหละ ใหญ่ มีแต่เด็กเดียว
ตัวบาเอดาวินี่บาโอต้องขอกลมเนี่ย
อยู่ก็โอต้องขอกลม โอโนโอกลมแล้วคุยเลยเลยแม่ข้าอยู่ ใจไปใจเปลือยนะแม่ โอ้แต่บุกบุกอะไรอย่างเงี้ย
အဝဲမ အဖုက အဝဲ เขายอมแล้วก็มาทุ่มมองแล้ว
แม่คนน้องใจนะเตะมองเรือตี เราต่อผู้โยมาอยู่เชื่อเชื่อไปที่เป่าเลยเลย
အိၣ်လၢတဖိနိၣ်သိး အိၣ်လၢဆနၢ်သိးလၢဂ့ၤကထါ အိၣ်လၢလၢခးဘီယိၤနီၢ်ကထါ
นี่ทุกคน ตาคิวผม ไอ้ใหญ่ครับผม
ဝဲနမူနဝဲနဖိ ဒီးအမံတီဒီးအစ့ၢ်ကီးဒီးအသးကွံဒီးဆူ
ไอ้လၢဖးဒူထံไอ้
အယကၠီန့ၣ်ဝဲနဘၣ်ကနၤ
ယတဲကလၢမုၢ်သံနမုၢ်တဘိက အတ့ ယသးနးသ့ဘၣ်ဆီက
မ့ၢ်နနီၢ်အိၣ်ဖးယါ မ့ၢ်ဘၣ် ယမ့ၢ်နီၢ်ဒီးယမ့ၢ်မိၢ်ပၢ်
เจอกับสิ่งที่ดีๆ ตลอดไป แล้วนั่นมันเนี่ยจะกลายระบายมุกก็เดี๋ยวแล้ว
เปลี่ยนข้างนะทุกคน ก็เป็นสองข้าง ชายกิจก็เสร็จแล้วครับผม ยินดี
เอาเลย
ซื้อในเบอร์ขนาดเบา ไหนว่า
สาธุสิลูก
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
เขาไหว้พงให้เรา เราต้องสาธุ ให้มันได้ในที่กอง
เขาให้กองนี่แหละ
คนละนั่นแล้วก็ไปปะปะ
ราชไทย
เดี๋ยวไม่ต้องให้มันร้อน เดี๋ยวมันกินเลอะ ใช่เหรอ ที่ก็เหลือมาคุณเอาไปลงใต้ แล้วยาเปรี้ยวสินะได้ใช่เลย
เจอ
สิ่งที่ดีๆ ตลอดไป
ยมีแต่เดี๋ยวลุงนะ เนี่ย เอาอู่หมดแหละอู่
เดือลูกละบง เดือในบง
เดือในบง เดือบง ว่าเนี่ย
อย่าเลยนะที่ตัวมาอยู่ช่องละบง เดือในบง
ใครเป็นคนข้อหอม
มาอยู่ช่องละเดือแล้วก็ในคุโตที่มาเดือละที่ คุโตนะ ลองทองแล้วคุโตบ่ละกายมาที่เอาเว้ย นี่
เอาบ่นอนแต่เยอะ ไม่ลอง ก็มันน่ะโว้ยก็เลยบ่
เดี๋ยวสิ่งที่ดีๆ ตลอดไป ขอให้ได้งานได้การดีๆ
พาแล้วเราลูกตุย อยู่เลยตุยอะไรแม่ เจอ เว้ย แต่กว่าไม่ได้ไปอยู่แล้วมีกัน มีแต่มีเยอะนะพอเนี่ย ขาย
เท่าไหร่อยู่ มายังเลย
นี่เพิ่นจะลงแล้วก็ทานถ้วยอ่ะแม่ ถ้าขาดนี่เต่าเว้ยโจ
มัวกว่าอ่ะ
แล้วก็คือทางเอาโทษนะสิกูจะ
เว้ย อะไร เราไม่แย่ว่าแต่ไรอ่ะ
อร่อยไหมครับน้องยินดี ชอบกินไหม
นั่งดีๆ ดิ ป้อน นั่งดีๆ
ไปแล้ว
ลงที่ไหน
ก็
ไม่จุกก็
แม่ไม่ได้เฝ้าเราเลย
เดี๋ยวแล้วคุณนี่จุดแล้วเนี่ย ลีลองคือ
เอาที่เธอสร้างเราบุกก็
ลีลองก็ไปไทยนะ ตาละก็ลีละ เดี๋ยวรู้ว่าเพลอๆ ลีละ เยนี่คุย มัวเยนี่คุยอะไร ว่ามาเล่นในอยู่ในมือผม
เอาก็อยู่บอก ก็อยู่สำหรับเราดิ เอา อ๋อ อย่างนี้ท้องถึงเราก็
เอาบ่อูบ่ เอาบ่อูบ่ บ่ได้ ได้กูได้กู
โซ่เอาบ่อูบ่เลย
ชุบพอคุยชุบพอบ่
อยู่
<laughs> ฮะเนี่ย ชุบพอจะได้ อันนั้นไม่ใช่ Muna thai so mấy là pe le ga ke chao li lo ye ong kwe tiu. Ye ong kwe tiu ai ko. Ye ka da de tai le be u ne ka li.
Ôi, quá không vậy rồi.
ทำมาหากินไม่ได้ทำมาหาเก็บ อันนั้นเราทำว่าก็หมดแค่อันเราทำมาก็หมดเลย
ได้เชื่อ
Ôi,
เบโกได้เวียงปก
เวียงปก เวียงปก เดี๋ยวเรา
แล้วเจ้าอะไรเนี่ย
ใช่ ไอ้บ่อูบ่ซอง มันต้องของทานเนาะ เอาไหนไปเลย
นี่ทุกคน สาวคนนี้ก็มาถึงบ้านผมนะครับผม เป็นสาวที่ผมบอกตอนเปิดคลิปนะว่า จะลงมาให้พ่อแม่ผม ให้แม่ผมผูกข้อมือให้ แต่ทุกคน น้องแสงเดือนตะลุยป่าครับผม ซึ่งน้องบอกว่าไม่อยากจะพลาดพิธีกรรมนี้นะ เป็นพิธีกรรมที่มีคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้สำหรับชาวกะเหรี่ยงนะทุกคนนะ นี่การผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญนะ อันนี้ไม่ใช่ผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขออะไรนะ เป็นผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเรียกขวัญให้กับลูกหลานต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล เป็นประเพณีเดือนละครั้งที่ผมบอกไป ซึ่งเมื่อเช้าที่ผมถ่ายไปคือผมไม่ได้พูดนะ เพราะผมเพิ่งตื่นมาแล้วก็คิดว่ากลิ่นปากผมมีอยู่ก็เลยไม่อยากจะพูดนะ ก็เลยขอพูดตอนที่น้องมาแล้วกัน น้องก็เพิ่งมาถึง เดินทางจากบ้านตัวเองมาก็หลายสิบโลนะ เพื่อมาผูกข้อมือ เพราะว่าเป็นประเพณีที่บ้านน้องก็มี แต่ว่าบ้านน้องก็จัดคนละวันกับบ้านผมนะครับผม นี่นะ แม่ไม่ท่องอะไรเลยสักอย่างเหรอ อ๋อ แม่พูดแบบเล็กๆน้อยๆไปแล้ว แบบไม่ได้พูดดังมากเท่าไหร่ ก็คือมีการเรียกขวัญ ภาษากะเหรี่ยงว่า ยะไถโอละเนอมูเนอเพอ ยะไถโอละเนอมูเนอเพอ ยะไถโอละเนอเพอเนอเว แต่ว่ากลับมาอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ก็มีความสุข ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน
แม่พูดละ
แม่พูดเสร็จแล้วนะ นี่ก็มี
แม่พูดเลย
อันนี้จะมีข้าวห่อนะ ข้าวห่อ แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มของตัวข้าวเหนียวเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นน้ำตาลปี๊บกับมะพร้าวคั่วรวมกันนะ
อ้อยด้วย
อันนี้เป็นอ้อย คืออันนี้อยู่ในพิธีกรรมนะ อันนี้อาจจะกิน แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่กิน เพราะอยู่ในพิธีกรรม
น้าห่อด้วย เทน้ำมา
นี่หลังจากที่เราผูกเสร็จจะเอาเส้นที่มันตัดออกมาจากข้อมืออะ ที่มันเกินออกมา จะมาลูบๆ แล้วก็จะมาแปะที่หัวนี่อย่างนี้นะ เพื่อให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวนะ นี่ เป็นไงบ้างคุณเดือนครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
งงไหมครับ ไม่งง เพราะว่ากินทุกปีอยู่แล้วนะ ปีละครั้งทุกคนนะ
นี่เราจะมาชิมข้าวห่อบ้านพี่แฝด
ก็วันนั้นน้องแสงเดือนก็มาช่วยห่อเลยทุกคนนะ นี่นะ เป็นฝีมือของน้องที่มาช่วยห่อด้วย ก็ถือว่า
ไม่รู้ว่าลูกไหนบ้าง
นี่คือประเพณีที่ผมบอกกินข้าวห่อของชาวกะเหรี่ยงอำเภอสวนผึ้งนะครับผมนะ ใครที่แวะเวียนไปมานะ ถ้าผ่านมาหมู่บ้านต่างๆ ก็สามารถแวะไปกินได้นะพี่ FC นะ แต่ว่าจะวันที่จัดวันไหนผมไม่สามารถระบุได้นะครับผม ต้องดูอีกทีหนึ่ง อร่อยไหมครับ นี่ต้องจิ้มกับตัวนี้ นี่กินให้ดูเลย เป็นตัวข้าวห่อจิ้มกับตัวน้ำจิ้มอย่างนี้ โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยววันนี้เอาไปกินในป่ากัน วันนี้เดี๋ยวเราร่วมเดินทางไปที่ห้างของผมนะครับ พาน้องแสงเดือนไป ผมขอบอกพี่ FC ไว้ก่อนว่าวันนี้น้องแสงเดือนลงมา เพราะว่าเรามีภารกิจจะเดินทางไปที่ห้างกัน ห้างที่ผมสร้างเสร็จไม่นาน แล้วก็น้องเบสเหมือนจะลงคลิปแล้ว ถ้าพี่ FC คนไหนได้ดูคลิปน้องเบสก็จะเห็นว่านั่นเป็นห้างของผมนะครับผม แล้วก็จุดนั้นเป็นจุดที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผมเคยไปเจอคนป่าเฝ้าถ้ำเฝ้าบ่อน้ำตรงนั้นอยู่ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องแสงเดือนไปตะลุยที่ห้าง แล้วก็ไปดูน้ำตกสวยๆกันทุกคนนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าต้องเป็นวันที่ดีแน่นอนนะ เพราะว่าวันเนี้ยได้ผูกข้อไม้ข้อมือ ไอ้ผู้ไปด้วยเหรอผู้ ไปดิ เดี๋ยวชวนพี่สาวผมไปคนนะครับผม ไปออกกล้องสักครั้งกับผม แล้วก็
ไปต้มมาม่ากัน
ไปต้มมาม่า เอาข้าวห่อไปกินด้วย เอาข้าวห่อไปกินด้วยครับผม แล้วก็วันนี้เราตั้งใจจะไปตะลุยป่ากับพี่สาวผมด้วย วันนี้ผจญภัยกัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับผม ไป คลิปนี้ขอปิดคลิปลาก่อนนะครับผม เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวผมพาน้องแสงเดือนตะลุยป่า แล้วก็ไปผจญภัยน้ำตกกันด้วย Let's go สวัสดีครับผม ฝากติดตามช่องน้องแสงเดือนตะลุยป่าทีนะครับผม